มาเดี๋ยวลีจะให้ดูค่ะทุกคนฝนตก ฝนตก น้องหมามาด้วย ลีจอดติดรั้วมากเลยอะ โอ้โหปกติลีจะจอดรถตรงโน้นนะทุกคนมีคนมาจอดที่ประจำลีแล้ว ก็เลยต้องย้ายมาจอดตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ สวัสดียามเช้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วง summer นะ summer แล้วก็หลายคนก็หยุดงานแล้ว แต่ลีช่วงปีนี้คือทำงานทั้ง summer เลย เพราะว่า เดือนพฤศจิกาจะกลับเมืองไทยเนอะเราก็เลยเก็บวันหยุดไว้ไปเที่ยวเมืองไทยหนึ่งเดือน ก็เลยไม่มีวันหยุด แต่วันหยุดก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ทำงานสองวันสามวันหยุดสี่วัน ก็มันเป็นกะของลีเนาะ ก็ลีหายไปนานทุกคนไปเที่ยวมาไปปีนเขามากับเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนาะคนนอต ไปกับพยาบาลแล้วก็ ผู้ช่วยพยาบาลเนาะไปเที่ยวมา ก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิป ลงคลิปไปแล้วก็คิดไปคิดมา ลงคลิปที่เราไปเที่ยวที่ปีนเขามาเนาะแต่ว่าลีก็ลบออกเพราะว่า เออไม่อยากคือตอนลงคลิปอะเราไม่ได้ถามเพื่อน แต่เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าเออเราก็ไม่อยากแบบเออเกรงใจเขาเขาก็คงเกรงใจเราเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรลงคลิปเป็นอ่าวิดีโอเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ลีก็แบบเออนะลบออกดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะอ่าเรื่องที่จะคุยก็คือตามหัวข้อคลิปเลย คืออ่า อย่างที่เรารู้เนาะคลิปก่อนๆนู้นลีเคยเล่าให้ฟังว่าลีอ่ามีเพื่อนคนไทยก็ไม่ใช่เพื่อนนะคะเพื่อนบ้านค่ะเป็นเป็นเพื่อนบ้าน อ่าเป็นคนไทยอยู่หลังบ้านบ้านติดกันเลย มีแค่รั้วกั้นห่างกันประมาณสิบเมตร มีรั้วกั้นแค่นั้นเอง คือคือเขากลับเมืองไทยบ่อยคือคือเขาไม่ได้ทำงานอะเนาะ คือเป็นแม่บ้านค่ะแม่บ้านสามีทำงานก็ ก็อายุ อ่าแก่กว่าลีปีสองปีนี่แหละเขาก็มีลูกอ่อนเนาะ ก็ไม่อ่อนแล้วค่ะลูกเขาก็คงจะสิบขวบแล้วมั้งตอนนั้น ก็เกือบสิบขวบแล้วเขาไปเมืองไทยบ่อย เพราะว่าเขาอ่าคือเขา คือมีแม่เนาะที่ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ที่เมืองไทย เขาก็ต้องกลับไปดู ก็คือต้องไปดูแลแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องชายเนาะ ก็ กลับบ้านแต่ละครั้งอ่ะ เขาก็จะกลับนานมากแล้วก็กลับบ่อยก็คือปีหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยแฟนถามเนาะว่า อิจฉาเขาไหมอะไรเงี้ยเขากลับเมืองไทยบ่อยบ่อยมากอะไรเงี้ยกลับแต่ละครั้งก็นานเลยสองเดือนอะไรเงี้ย ช่วงปิดเทอมโรงเรียนเนาะ ที่นอร์เวย์อ่ะมันจะอ่าเด็กนักเรียนจะปิดเทอมสองเดือนเนาะช่วงซัมเมอร์เนี่ย ก็ลีก็บอกว่าคือแฟนไม่ได้ถามครั้งแรกนะ ลีอ่าแรกๆอ่ะแฟนลีก็ถาม ถามบ่อยช่วงหลังไม่ได้ถามแล้วก็มาช่วงเนี้ยที่เขากลับช่วงเนี้ยค่ะทุกเดือนทุกคนก็เกือบสองเดือนเนาะเขาเขาไปสองเดือนแล้วแฟนก็ถามอีกว่าอิจฉาเขาไหมลีก็บอกว่าไม่อิจฉาเลย ใครอยากกลับก็กลับคือคือลีบอกมาคลิปก่อนๆบอกมาบ่อยมากว่าลีอ่ะ อ่าถ้าจะให้กลับเมืองไทยอะนะ คือ คือถ้าไม่จำเป็นต้องกลับอ่ะคือไม่ญาติพี่น้องป่วยหรือมีปัญหาอะไรที่บ้านเนี่ย ลีก็ไม่อยากกลับ ไม่ใช่ว่าไม่รักคือไม่อยากกลับคือลีอยากใช้เวลาตอนเนี้ยที่เรามีแรงอยู่เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวในประเทศที่เราไม่เคยไปที่แบบสถานที่ใหม่ๆแปลกๆอยากใช้เวลาไปเที่ยวตรงนั้นมากกว่า แล้วก็เมืองไทยอยากเมื่อไหร่ก็กลับได้เราเกิดที่นั่นเนาะคือเรามีโอกาสมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะคืออยากเที่ยวคือก็เลยบอกแฟนไปว่าแฟนก็รู้นะว่าเราคือแฟนอาจจะคิดว่าเราโกหกหรือเปล่าคือ ถนอมน้ำใจเขาอะไรเงี้ยคือเราโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่อะทุกคนลีจะกลับก็กลับได้ปีละสองครั้ง แค่ คือคือวันหยุดคือลีลีมีวันหยุดประมาณสามอาทิตย์เนาะแต่ว่า ถ้าลีจะกลับอ่ะลีก็ทำงานให้ที่ทำงานฟรีแล้วก็แทนที่จะรับเงินก็ขอเป็นวันหยุดอะไรเงี้ยก็ทำได้แต่ลี คืออย่างที่บอกคือเราไม่อยากกลับอ่ะ เราไม่อยากกลับตอนนี้คือไปคือขอไปที่อื่นดีกว่าอย่างที่บอกคือถ้ากลับก็กลับได้ปีละครั้งสองครั้งเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถึงแฟนไม่กลับเราก็กลับคนเดียวได้ก็เลยบอกแฟนว่าไม่ต้องถามนะคือรู้คำตอบอยู่แล้วเธอน่าจะรู้คำตอบแบบนี้ลีก็บอกไปว่าลี อยากอยู่ อยากอยู่ ไม่อยากกลับคือถ้าจะกลับอะไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าแฟนก็แบบบางทีบางครั้งอะมีอยู่ครั้งหนึ่งลีไม่ได้กลับบ้านสี่ปีห้าปีแฟนก็ แฟนก็บอกเอ้ยสามปีค่ะทุกคนสามสี่ปีช่วงโควิด พอแฟนจะไปเที่ยวเมืองไทยกับเราเราก็บอกขอไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าแฟนก็แบบโกรธนะเขาบอกว่าเออถ้าเธอไม่กลับเมืองไทยฉันจะกลับคนเดียวแล้วเธอจะไปต่างประเทศเธอก็ไปคนเดียว <laughs> ฉันจะกลับเมืองไทยแกก็บอกแกก็แบบบอกเราเออพ่อแม่แก่แล้วนะก็ไปดูพ่อแม่บ้างอะไรเงี้ยเออเราก็ เราก็แบบเออเข้าใจอยู่แต่ว่าพอเราไปเมืองไทยแล้วเนี่ย ถึงเขาจะแก่แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ แค่เรารู้ว่าเขาสบายดีนะมีพี่มีน้องดูแลอะไรเงี้ย เราก็อุ่นใจคือเราไม่จำเป็นต้องไปไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ถึงเขาจะป่วย แต่ถ้าเออถึงแบบระยะสุดท้ายจริงๆถ้าพ่อแม่ป่วยจริงๆอ่ะทุกคนถึงระยะสุดสุดท้ายนอนแบบนอนคือละคือไม่ไม่คือรู้แน่แล้วว่าวันว่าเสียชีวิตตอนไหนอะไรยังไงเงี้ยเรากลับไปดูใจค่ะ เรากลับไปแน่นอนลาลางานยาวเลยค่ะ ไปดูแลพ่อแม่ แต่ตอนนี้เขายังสบายดี ก็อ่าตามสภาพคนแก่เนาะก็รู้ๆอยู่ เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบกับเพื่อนพี่เราอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเนาะก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยบอกแฟนว่าเอออย่าถามอีกแล้วคือฉันไม่อยากกลับ ตอนนี้แฟนก็คงแบบเออรู้แล้วว่าเราแบบนะ คือคือไม่อยากกลับจริง ๆ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ปีหน้าเนี่ย แต่ที่แน่ๆคือพฤศพฤศจิพฤศจิกาปีนี้คือกลับแน่นอน แล้วก็ปีหน้าอาจจะกลับสองครั้งค่ะ เพราะว่าคือสาวๆค่ะ เพื่อนร่วมงานหัวหน้าอยากไปเที่ยวเมืองไทย เราก็จะเป็นไกด์ให้สี่สาวห้าสาวไปเที่ยว แล้วก็ไม่แน่ปลายปีหน้าก็ญาติญาติของแฟนเนาะไปกันด้วยหลายชีวิตเลย ก็ไปเที่ยวสองอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมาคุยโอ้โหแบบฝนตกอ่ะ คือลีถ้าลีมาเร็วลีก็จะคุยเนี่ยแหละค่ะทุกคนกับเพื่อนๆ คือตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีลีเข้าเจ็ดโมงครึ่งเนาะอีกยี่สิบนาทีก็นั่งดูสายฝนในรถค่ะขี้เกียจเขาเข้าที่ทำงาน กินกาแฟในรถ คือใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ว่าอากาศช่วงเนี้ย คือที่นอร์เวย์หน้าร้อนอ่ะ มิถุนากรกฎาเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยฝนตกบ่อยมาก ถ้าจะอากาศดีๆนะ มันก็จะเริ่มสิงหากันยาค่ะ เริ่มอากาศดี คือเริ่ม summer จริง ๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจะร้อน จะร้อนไปค่อนข้างยาว คือคือเมื่อก่อนเนี้ย สิงหากันยาอ่าปลายเดือนสิงหาแล้วก็กันยาเนี่ยเริ่มเริ่มเย็นแล้ว แต่ตอนนี้อากาศเริ่มดีช่วงสิงหากันยา ส่วนมิถุนามิถุนากรกฎาเนี่ยหน้าร้อนของนอร์เวย์เนี่ยฝนจะตกบ่อยมากนะ แล้วก็ค่ะทุกคนแล้วก็ฝากนะคะ เพื่อนใหม่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ทีด้วย แล้วก็เพื่อนเก่าก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ ช่วงนี้ YouTube ปิดการมองเห็นหรือเปล่านะ ยอดวิวแบบตกกันหลาย ๆ ช่องเลย ยิ่งช่องที่เขายอดหลาย ๆ หมื่นนะ ตกเหลือหลักพันนี่น่าสงสารนะน่าแบบเออเห็นใจอะไรเงี้ยไม่ใช่สงสารเห็นใจแต่เราอะยอดช่องเราเป็นช่องเล็ก ๆ เนาะช่องเลียยอดก็ประมาณหลักไม่ถึงพันพันอะไรเงี้ยหลักหลักเอ่อแล้วแต่เนาะก็ถ้ายอดตกมันก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่บางคนนะยอดเขาหลายหมื่นตกเหลือหลักพันนี่แบบน่าใจหายอยู่เนาะก็ขอบคุณนะเพื่อนๆแล้วมาเจอกันลีคลิปหน้าค่ะ